มสอบเบิร์ดเทคนิคเป็นคนแรกในวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องประชาชนครับ เบิร์ดเทคนิค เป็นสิ่งที่ผม ต้องออกมาพูด เป็นสิ่งที่ผมต้องออกมาเรียกร้องเบิร์ดเทคนิค ซึ่งเป็นคนรักของน้องแตงโม เป็นผู้ที่รู้ ข้อมูล ในเชิงลึกข้อมูลในทางลับ ของน้องแตงโมที่เกี่ยวข้องของการใช้โทรศัพท์มือถือ ที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องราวก่อนเกิดเหตุ ในคดีของน้องแตงโม ผมอยากให้ทุกคนฟังคลิปเสียงเมื่อสามปีที่ผ่านมาของเบิร์ดเทคนิค โดยที่เบิร์ดเทคนิค นะครับ ไม่ใช่ว่า เขาไม่รู้ เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาเคยพูด นะครับ ในคลิปเสียง กับบางแจ็คมานะเมื่อสามปีที่ผ่านมา ถึงเรื่องน้องแตงโมในการที่กติก พาน้องแตงโมไปล่องเรือเจ้าพระยา อันนี้คือ สิ่งที่ผมมีการเรียกร้องเบิร์ดเทคนิคออกมาโดยผมได้มีการประสานพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เป็นใครนั้นเดี๋ยวผมมาพูดต่อผมอยากให้ฟังเสียงของเบิร์ดเทคนิคเมื่อสามปีที่ผ่านมาที่มีคนเข้าดู สี่จุดห้า ล้านคนซึ่งเป็นพยานหลักฐานสำคัญที่จะช่วยทำให้คดีน้องแตงโม สามารถที่จะ เข้าสู่คดีพิเศษได้เร็วขึ้น นี่คือเหตุผลของผมทำไมผมต้องขออนุญาตพูดคำหยาบทำไมผมต้องพูดถึงเทคเบิร์ดเทคนิคในเรื่องต่างๆนานาผมอยากให้พี่น้องประชาชนฟังครับ
ชวนโมไปเพื่อ โปรโมท โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์
อ่าจากไอ้โปรโมทเรือลำนั้น
โมไป โมไป โปรโมท โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์
อ่าจากไอ้โปรโมทเรือลำนั้น
พี่น้องครับ นายรุต มาคอมเมนต์ว่ามีแต่เรื่องเดิมๆ จับใครไม่ได้ ไอ้รุตมึงเรามาทำไหมคดีแตงโมเนี่ยนะ วันนี้กูเสียเงินไปทั้งหมดล้านสามแสนบาท การจะจับกุมกระบวนการเหล่านี้นะครับแบนหน่อย รุตเนี่ย แบนทิ้งไปเลยคือถ้าคนจะเข้ามาคอมเมนต์ผมนะครับ ไม่ต้องมาด่าผมครับ ออกไปเลยครับไม่ต้องมาฟังถ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้แคร์ใครอยู่แล้ว นะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า คุณรู้ไหมว่าผมกำลังสู้กับใคร ผมไม่ได้สู้กับตำรวจเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดนาย ผมไม่ได้สู้กับ ตำรวจ แค่หน่วยงานเดียว แต่เรากำลังสู้กับ ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ ที่เกี่ยวข้องกับรถหรู ที่เกี่ยวข้องกับ เว็บพนันออนไลน์ที่มีตำรวจมีนักการเมือง เข้ามามีส่วนเป็น backup ให้กับกระบวนการเหล่านี้ นะเนี่ยชื่อรุดอะไรเนี่ยนะ นะครับ แบนไปเลย เลื่อนไปแล้วแบนไปคนชื่อรุด นะ ผมอยากจะบอกว่า หลายๆเรื่อง ผมใช้เวลาอดทน มาสามปี ผมยอมถูกฟ้อง โทษจำคุกรวมกันแล้วร้อยปี ถ้าผมแพ้คดีจำคุกร้อยปี แล้วก็ต้องเสียเงินค่าปรับให้กับตำรวจพวกนี้ มากกว่า หนึ่งร้อยล้านบาท ผมสู้มาถึงวันนี้สามปีมึงเข้ามาคอมเมนต์ ไฟไฟแบบนี้มึงออกไปเลยมึงไม่ต้องเข้ามาในเพจกูเลย นะ ผมอยากจะบอกว่า นะครับ นี่คือเหตุผล ที่ผมไปศาลไปยัง พี เอ็กซ์ นะครับ พี เอ็กซ์ นี่คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรือที่เคยเคยออกรายการถกไปเถียงกับพี่ทิน เมื่อหลายปีก่อน กับคุณหญิงหมอพรทิพย์และพี่เอ็กซ์เนี่ยเป็นคนยืนยันว่า น้องแตงโม ไม่สามารถตกท้ายเรือได้และไม่สามารถโดนใบพัดเรือได้ และพี่เอ็กซ์เนี่ยสนิทกับเบิร์ดเทคนิคมากสนิทกับนายปอด้วยนะครับแต่เป็นคนกลาง ที่ไม่ได้เข้าข้างใคร นายปอมีการอ้าง ลุงเอ็กซ์ไปเป็นพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ลุงเอ็กซ์ นะครับมีคลิปวิดีโอจากช่องเจ็ดสี ยืนยันว่าน้องแตงโม ไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโม นะครับบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือปรากฏว่าลุงเอ็กซ์ถูกตัดการเป็นพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับ ผมได้มีการคุยกับลุงเอ็กซ์นะครับมาโดยตลอด แล้วผมก็บอกลุงเอ็กซ์ว่าให้ไปเปิดให้ไปบอกเบิร์ดเทคนิค นะครับ หลังจากที่คลิปผมออกไป ลุงเอ็กซ์ก็ไปบอกเบิร์ดเทคนิค จนเบิร์ดเทคนิค ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับ ดี เอส ไอ นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะบอกว่า ผมต้องการต้องการให้เบิร์ดเทคนิค เข้ามาช่วยคลี่คลายบางอย่างที่เรามี คำถาม จำนวนมาก ที่จะถามเบิร์ดเทคนิค ทั้งเรื่องการเบิกเงินถอนเงินบัญชีน้องแตงโมทั้งเรื่องโทรศัพท์มือถือของน้องแตงโม ทั้งเรื่องไลน์ของน้องแตงโมเรื่องต่างๆที่เบิร์ดเนี่ยเมื่อสามปีก่อนได้มีพูดถึงกติกในเรื่องของเรื่องของการ หลอกน้องแตงโมไปลงเรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือพยานหลักฐานสำคัญที่ตำรวจ ชุดทำคดีนี้ ไม่เคยมีการสอบเชิงลึก ของเบิร์ดเทคนิคมาก่อน ซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ ที่คนที่อยู่กับแตงโมเป็นคนสุดท้าย ซึ่งผมถือว่าบุคคลคนนี้คือเบิร์ดเทคนิคจะต้องออกมาช่วยน้องแตงโม ก่อนที่จะครบรอบสามปี ในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นบางคนเนี่ยนะครับ <coughs> ไม่รู้จริง ด่าผมผมไม่ว่า แต่ผมบอกอยากจะบอกว่า ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปก้าวล่วงเบิร์ดเทคนิค แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือพยานหลักฐานสำคัญที่ผมต้องการจากเบิร์ดเทคนิคก็คือ สิ่งที่ เรามีการตั้งคำถามกับเบิร์ดเทคนิคมากกว่า ห้าสิบคำถามในวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีชุดใหญ่ ของ ดี เอส ไอ มาร่วมสอบสวนก็คือพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมกลับจากต่างประเทศมาในวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด <coughs> ซึ่งทำไมถึงนัดวันที่สามเราก็จะเอาผู้เชี่ยวชาญต่างๆทุกหน่วยงานสาขาอาชีพ มาพูดคุยกับเบิร์ดเทคนิค ผมยืนยันนะครับว่าเบิร์ดเทคนิคไม่ต้องกลัวความไม่ปลอดภัย เราสามารถคุ้มครองพยานเบิร์ดเทคนิคให้กับ หน่วยงานกรมสอบสวนพิเศษสามารถส่งคนไปดูแลความปลอดภัยให้เบิร์ดเทคนิคได้ แล้วผมก็บอกลุงเอกไปแล้วว่า เบิร์ดเทคนิคไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นเพราะ เรายืนยันว่าสิ่งที่เบิร์ดเทคนิคทำให้น้องแตงโมครั้งนี้นะครับจะไม่สูญเปล่า จะมีการออกหมายจับจะขอเป็นคดีพิเศษถ้าเบิร์ดเทคนิคให้ความร่วมมือกับ ดี เอส ไอ ซึ่งเมื่อเบิร์ดเทคนิคออกมาแถลงยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับ ดี เอส ไอ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ แค่นั้นเอง ถ้าผมไม่พูด <coughs> เบิร์ดเทคนิคก็ไม่ออกมานะครับ ถ้าผมไม่พูดเบิร์ดเทคนิคก็ไม่ออกมา วันนี้โมอามีนาสารแหน่ นะครับทำแอปแล้วน้ำตาคออ้างว่าเบิร์ดเทคนิคเสียใจที่ผมไปพูด ดูหมิ่น ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ สามปีก่อนผมเคยขอความช่วยเหลือจากโมอามีนา ร่วมกับเอกราชนามโพคิน วันที่เราจะมีการพิสูจน์ภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ว่ามีการตัดต่อหรือไม่อย่างไร ที่มีภาพกระติกกับน้องแตงโมโดยเราขอภาพต้นฉบับจากโมอามีนา โมอามีนาบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือค่ะยินดีให้ความร่วมมือค่ะแต่พอกลางคืน ไปไลฟ์สด กับแอนนา ว่าผมเสียเสียหายหาย ผมก็ไม่เคยว่า นะ ผมก็ทน ต่อมาสารแหน่อีก อ้างว่ามีพยานฐานเด็ด สำคัญที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ ร่วมกับกระทรวงยุติธรรม ผมบอกให้เลยว่าคุณโมอามีนาเนี่ย ไปพบคุณธนกิจ นะเสร็จแล้วเนี่ยไปชวนหมอหมู หมอหมูเนี่ย ก็ไปจำลองเรือกัน โดยยืมเรือของเพื่อนผมเอง นะครับ ไปจำลองเรือ โดยหมุนใบพัด เหมือนใช้หุ่นเหมือนตำรวจทำเอาหุ่นไปแล้วไปจำลองเรือใบพัด หมอหมูออกไปพูดว่า บาดแผลน้องแตงโม เกิดจากใบพัดเรือ จริงหรือไม่หมอหมู และโมอามีนาเนี่ย หลังจากนั้นสามปีผ่านมา เงียบกิ๊บ เพราะก่อแสน้องแตงโมจนมีคนรู้จักแล้ว จนกลับมามีงานการทำแล้วเพราะไปเกาะศพน้องแตงโม ต่อมา วันนี้มาสารแหน่แอปแล้วไปร้องห่มร้องไห้ แต่แต่นะบอกว่าเบิร์ดเสียใจมาก มึงรู้ได้ยังไงเบิร์ดเสียใจมากผมคุยกับลุงเอ็กให้ลุงเอ็กไปบอกเบิร์ดเทคนิค เบิร์ดเทคนิคโทรมาหาดีเอสไอ ผมก็เลยประสานแล้วว่า ให้สอบวันที่สามมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนื่องจากจะต้องเตรียมหลักฐานข้อมูลสำคัญที่จะต้องให้เบิร์ดเทคนิค ไขปัญหาของน้องแตงโม สามปีที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยไปฟ้องหมอหมูที่แพทยสภา ว่าผิดจริยธรรมทางการแพทย์ ไปยืนยันว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ หมอหมูโทรมาหาผม พี่ครับ ผมขอความเมตตาช่วยถอนเรื่องให้ผมหน่อย ผมไม่ยืนยันว่าเกิดจากใบพัดเรือ ผมบอกได้คุณหมอผมไม่ได้ซีเรียสกับคุณหมอ ผมไปถอนเรื่องให้คุณหมอหมูเนี่ยที่แพทยสภา นะครับ แล้วหมอหมูก็รับปากผมว่า จะไม่พูดถึงบาดแผลน้องแตงโมว่าเกิดจากใบพัดเรืออีกเลย เพราะทุกอย่างผมก็อธิบายหมอหมูแล้วว่า คุณเป็นหมอ คุณต้องคุณไม่ได้เห็นเหตุการณ์ คุณไม่ได้เห็นตอนเกิดเหตุ คุณเพียงเอาตุ๊กตาไปจำลองกับโมมีนา แล้วคุณมาสรุปว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือเนี่ย ผมว่ามันไม่เป็นธรรมต่อน้องแตงโม จริงหรือไม่โมมีนาไปจำลองกับหมอหมูจริงไหม ถ้าคุณบอกว่าไม่จริงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอที่ผมเก็บไว้มาสามปีก่อนมาเปิดให้พี่น้องประชาชนดู เรื่องของผมเนี่ยผมไม่เคยโกหกใคร คุณแอปเบลมาสามปีทำนู่นทำนี่พอตอนหลังเนี่ย ต่อมาเนี่ย สื่อไปสัมภาษณ์หนูไม่สัมภาษณ์แล้วหนูรู้หมดแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไง แม่งเอ้ยกูอยากจะบอกมึงแอปเบลมากเลยนะ วันนี้ขอปาชาดะโมมินาสักวัน นะ เพราะมันแอปเบลเกินไปหนูรู้หมดแล้วเมื่อเทคนิคร้องไห้หนูเสียใจโอ้ยเวรเอ้ย ไม่อยากจะพูดนะอย่าอย่าอย่ามาแอปเบลกับผม ผมพูดตรงๆว่า ผมให้เบิร์ดเทคนิคมาเนี่ยเพราะจะช่วยประโยชน์ในการคลี่คลายคดีสามปีที่ผ่านมา เบิร์ดเทคนิคเป็นคนที่รู้ข้อเท็จจริงทุกเรื่อง เรามีการออกหมายเรียก พยานที่จะต้องมาสอบปากคำในวันที่สามถึงวันที่ เจ็ดมีนาคมทั้งสิ้นสิบห้าหมาย หนึ่ง เบิร์ดเทคนิค สอง อาวิชัย ที่ไม่ใช่วิชัย สังประภัย สาม อาวิชิต ที่เป็นกุญซือของแซน หรือกุญซือของตาเหลือก ที่โทรหา ตาเหลือกเนี่ย ทั้งวันทั้งคืน คนนี้เป็น ตำรวจ ระดับสูงของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง อาวิชัย เป็นตำรวจระดับสูงของกองบัญชาการตำรวจนครบาล มีความสนิทสนม กับบ้านตาเหลือก เป็นอย่างมาก อาวิทิต เป็นกุญซือของตาเหลือก ให้คำปรึกษาทั้งวันทั้งคืน นี่คือสุดยอดกุญซือของตาเหลือก ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน อาวิทิตจะปฏิเสธก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เกินวันที่เจ็ดมีนาคม อาวิทิต ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคุณต้องมาพบ พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมและคุณช่วยชี้แจงด้วยนะว่า คุณโทรหาตาเหลือกทำไมทั้งวันทั้งคืน หลังจากเกิดเหตุไม่นาน คนที่สามก็คือพี่แตง อดีตแฟนเก่าของน้องแตงโมที่จะมาเปิดปริศนาที่เก็บความลับไว้ หลายปีที่ผ่านมา จะมามอบหลักฐานเด็ดซึ่งผมทราบอยู่แล้วว่าพี่แตงจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคนบนเรืออย่างไรอันนี้เมื่อสามปีก่อนผมได้คุยกับพี่แตง เรียบร้อยแล้ว คนที่สี่ ก็คือพี่บีมสรัญยูซึ่งพี่บีมสรัญยูก็จะเป็นหัวใจของคดีน้องแตงโมเช่นเดียวกัน อันนี้เอาเฉพาะ สำคัญสำคัญนะ นะผมอยากจะบอกทุกคนว่า โมอามีนา อย่าแอบแบล แอบแบลคุณจะโดนอีกดอกจำไว้เลย ผมมีข้อมูลคุณเยอะคุณโมอามีนานะ ผมจะบอกให้นะครับ นอกจากนี้ ยังจะมีการเตรียมไปสอบ ทนายตั้มผมด้วย ที่เป็นคนรู้ข้อมูลของคดีน้องแตงโม จะไปสอบคุณแอนนาในเรือนจำ นะครับที่คุณแอนนาถูกใครขู่และคุณแอนนา ได้มีการ ไอจีกับใคร จะมีคนจะมีความสำคัญในการสอบของคนบนเรือ ที่เป็นคนสนิทใกล้ชิด กับคนบนเรือสองคน รับรองว่าเป็นที่ฮือฮาแน่นอนสำหรับพยานสองปากนี้เป็นคนใกล้ชิดกับคนบนเรือ ที่รับรองว่า สื่อมวลชน นะครับต้องติดตาม บุคคลใกล้ชิดสองคนนี้กับคนบนเรือ ผมจะจะบอกทุกคนนะครับว่า เหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กติกโทรหาแตงโมในเวลาสองทุ่ม ให้น้องแตงโมมาลงเรือ ลำเกิดเหตุ นะครับ ที่หกมีนา มีคนบนเรือ บินไปภูเก็ต เพื่อไปปิดปากใครบางคน ที่จังหวัดภูเก็ต จำไว้นะครับ ยี่สิบสามมีนาหกห้า กติกโทรหาน้องแตงโมในเวลาสองทุ่ม ให้น้องแตงโมพรุ่งนี้ ต้องมาลงเรือให้ได้ ครั้งแรก ไม่มีตาเหลือก มาร่วมวงในเรือลำเกิดเหตุ มีบุคคลอื่นซึ่ง มาเป็นพยานลับให้กับ ดี เอส ไอ มายืนยันแล้วว่า วันดังกล่าว ครั้งแรกไม่มีตาเหลือกมาร่วมวงในการล่องเรือ เจ้าพระยา ผมจะบอกว่า ดังนั้นเนี่ย เบิร์ดเทคนิค คือคนที่จะไขปริศนา น้องแตงโม หลายๆเรื่อง ที่ผมไม่สามารถที่จะ ไปเชิญน้องเอ่อเชิญเบิร์ดเทคนิคมาให้ปากคำได้ ต้องอาศัย เจ้าที่ ดี เอส ไอ มาสอบสวน นะครับไม่ใช่สอบสวน ในฐานะ พยานนะครับ เขาเรียกว่าเชิญเบิร์ดเทคนิค มาให้ ถ้อยคำ ความจริง กับเจ้าที่ ดี เอส ไอ ส่วนคุณอู๊ด ที่เป็นเพื่อนสนิทกับปอน เอ็น บี ซี ที่ทนายปาบอกว่าคุณอู๊ดได้รับคำเชิญจาก ดี เอส ไอ ขอโทษครับ คุณอู๊ดประสานเจ้าที่ ดี เอส ไอ มาเอง โดยด้วยความร้อนรน เนื่องจากว่าเพื่อนคุณอู๊ด ก็คือเจ้าของบริษัทน้ำยา ได้เจอผม ในวันที่ในวันมาฆบูชา ผมก็ได้บอก เพื่อนในอู๊ดที่เป็นเจ้าของบริษัทน้ำยาว่า อยากเชิญพี่มาเป็นพยานให้ถ้อยคำเกี่ยวกับสถานภาพ น้ำยาของพี่ ว่ามีการไปขายที่ไหนบ้างและวันเกิดเหตุพี่อยู่ที่ไหน นัดหมายกันวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่หลังจากนั้นมาในคืนนั้น เจ้าของบริษัทน้ำยาได้ไปปรึกษาในอู๊ด ในอู๊ดกินไม่ได้นอนไม่หลับ บอก ประสานไปยังที่ไอ เจ้าของรถหรู ที่เป็นเจ้าที่ดีเอสไอทำคดีรถหรูว่า อู๊ดทนไม่ไหวแล้ว อู๊ดร้อนรนมากอู๊ดเครียด อู๊ดเครียดมาก ขอแซงคิวบริษัทน้ำยาก่อน อู๊ดขอมาสอบก่อน ทางเราก็บอกว่า ยินดีต้อนรับอู๊ดเสมอ มาสอบได้เลย ไม่ใช่อู๊ด นะครับ ไม่ใช่อู๊ดถูกได้รับเชิญจากดีเอสไอนะครับ อู๊ดขอเสนอตัวเนื่องจากอู๊ดร้อนรนอู๊ดนอนไม่หลับมาหลายวัน นะ ไม่ใช่เป็นอย่างที่ทนายพูด แล้วผมบอกจะบอกอู๊ดว่า สิ่งที่อู๊ดเนี่ยบอกว่าอู๊ดเป็นผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส ก็ไม่ใช่นะครับ เอกราชนาโบคิน ได้ข้อมูล จี พี เอส มาจากบริษัทเน็ตเกียร์ เมื่อสามปีก่อน โดย บริษัทเน็ตเกียร์ยินดีมอบ ข้อมูล จี พี เอส ให้กับทางผม กับเอกราชนาโบคิน เพื่อนำมาใช้ซอฟต์แวร์ในการพัฒนา หาความจริงเกี่ยวกับ จี พี เอส เรือ มันเป็นชุดเดียวกันกับที่ศาลอาญา ที่บริษัทเน็ตเกียร์ไปเบิกความต่อศาลอาญา แล้วก็นำส่งมอบ จี พี เอส เรือลำที่เกิดเหตุให้กับศาลอาญาแล้วก็ยืนยันต่อศาลอาญาว่า ข้อมูลเล่มสีเขียว ที่ผมคุณหมอธวัชชัยเอกราชนาโบคิน นำมายื่นเป็นพยานหลักฐานในคดีที่ศาลอาญาเป็นฉบับเดียวกันกับบริษัทเน็ตเกียร์หรือบริษัท จี พี เอส ที่มอบให้กับศาลอาญาและเป็นชุดเดียวกันกับที่มอบกับ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจนนทบุรี จบนะครับอู๊ด วินวิน นี่ผมต้องบอกเพราะเดี๋ยวอู๊ดเนี่ยจะถลำลึกไปมากกว่านี้ เพราะสิ่งที่อู๊ดพูดเนี่ยอู๊ดไม่กล้าพูดต่อสื่อมวลชนอู๊ดให้ทนายความพูดอย่างเดียวแต่ผมอยากจะบอกอู๊ดว่า จี พี เอส ของเรือลำเกิดเหตุ ได้รับต้นฉบับมาจากบริษัทเนปเกียร์ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ ของที่ให้อู๊ดเป็นเอเย่นในการไปขาย เรือหรืออุปกรณ์เรือของบริษัทเนปเกียร์ แล้วก็เป็นเอกสารต้นฉบับชุดเดียวกันกับที่ให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจนนทบุรีและเป็นเอกสารชุดเดียวกันกับที่ให้ศาลอาญา ดังนั้น อู๊ดเข้าใจนะ จบนะครับ ไม่ต้องให้ทนายความมาพูดมั่วอีกว่าอู๊ดมาโดยความ อู๊ดมามาโดยการรับเชิญของดีไอไม่ใช่นะครับ อู๊ดสมัครใจมาเพราะอู๊ดร้อนรนกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะครับอันนี้จบนะอู๊ดนะ พี่น้องประชาชนครับ คดีน้องแตงโมอย่าหลงประเด็น วันนี้ศาลอาญารัชดา มีคำพิพากษา นะครับเกี่ยวกับคดีผมที่ถูกตำรวจยี่สิบเอ็ดนายฟ้องในคดีหมิ่นประมาท นะครับแล้วก็มีการพิสูจน์ความจริงมาแล้วว่า หนึ่ง น้องแตงโมนะครับ บาดแผล ของน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ อันนี้จบนะครับเรื่องบาดแผลไม่ต้องคุยนะครับ ว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากอะไรอันนี้จบนะครับเพราะศาลมีคำพิพากษาอาญามีคำพิพากษาแล้วว่า บาดแผลน้องแตงโมขาข้างขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ จบนะครับอันนี้ ทุกคนเข้าใจกันตรงกันนะครับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเข้าใจนะครับว่าบาดแผลขาข้างขวาน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือจบนะครับอันนี้คือบาดแผลนะครับส่วนบาดแผลข้อพับนะครับ เป็นความเห็นของแพทย์ นะครับที่เป็นที่ปรึกษาของผมที่ปรึกษาของ ดี เอส ไอ แล้วก็ทาง ดี เอส ไอ นะครับ ยืนยันว่าบาดแผลขาข้างขวาที่เป็นไขมันออกมา ไม่ถูกฟันก็ถูกแทง จากของมีคมอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดจากใบพัดเรือนะครับอันนี้ก็คือ ฟันธงจบนะครับอันนี้ก็คือเคลียร์ชัดๆนะครับนะอันนี้คือเคลียร์ชัดๆดังนั้นเนี่ย บาดแผลข้อพับ เข่าขวาที่มีไขมันเยอะออกมา มันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือจบนะครับทุกทุกอย่างจบนะอันนี้คือเรื่องบาดแผล สอง น้องแตงโม ไม่ได้ปัสสาวะท้ายเรือศาลอาญาก็มีคำพิพากษานะครับว่า ไม่เชื่อว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือจากการปัสสาวะนะครับ นะอันนี้จบนะครับตกท้ายเรือก็จบแล้วนะ ไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่าศาลอาญามีคำพิพากษาแล้วว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือแล้วก็ไม่ได้นั่งท้ายเรือตามที่นายนายตาเหลือกพูดถึงอันนี้จบนะครับอันนี้คือ สองนะครับสองนะจบนะ ประเด็นที่สาม ในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ตำรวจมีการแถลงข่าวว่าน้องแตงโมตกเรือ ถูกหักล้างในคำพิพากษาศาลอาญา ในเอกสารรอสามสิบแปด ในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง มีคนบนเรือนะครับ เพียงห้าคนอันนี้ก็จบนะครับ ดังนั้น ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ จึงไม่ใช่ เป็นจุดที่น้องแตงโมตกเรือนะครับ อันนี้คือจบนะครับ นะอันนี้คือจบนะ ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ที่ตำรวจแถลงว่า น้องแตงโมตกท้ายเรือ นะครับตามคำพูดของตาเหลือกเนี่ยในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็ศาลมีคำพิพากษานะครับว่า ในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่ ในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง มีคนบนเรือตามภาพเอกสารหมายรอสามแปด เพียงห้าคนห้าคนนะครับดังนั้นน้องแตงโมหายไปก่อนที่ ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็จบนะครับ อันนี้คือจบนะอ่านี่คือจบอีกชัดเจนนะครับจบนะอ่าตำรวจ ชุดตำรวจภูธรภาคหนึ่งระดับพันตำรวจเอก ที่ดูแลกล้องวงจรปิดของคดีนี้ <coughs> มาเบิกความที่ศาลอาญา นะครับว่า ไม่พบ หลักฐานว่าน้องแตงโม ตกเรือเวลาใด ไม่พบน้องแตงโมตกเรือเวลาใดเวลาใดนะครับนี่คือตำรวจของกองบัญชาการตำรวจภาคหนึ่ง